คนที่เทรดแบบ judgment เนี่ยคือเขาจะเป็นแบบ professional ไปเลยอ่ะคือเขาจะเก่งแบบเก่งไปเลยอ่ะแต่ว่า judgment เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่ามันส่งต่อได้ยากมากๆเพราะว่าในเมื่อนาย A กับนาย B มีการมองกราฟไม่เหมือนกันมีประสบการณ์ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนาย A จะส่งต่อให้นาย B มันยากมากทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับสมาชิกช่อง Trade Forex ให้เหมือนทำธุรกิจทุกคนเลยนะครับอยู่กับเจเช่นเคยนะครับทุกคนก็ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Trade Forex ให้เหมือนทำธุรกิจนะครับเจเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ พอดีเนี่ยตอนที่ออกกำลังกายเนี่ยนะครับมันได้ไอเดียบางอย่างที่อยากจะมาคุยกับทุกคนจะว่า คลิปในวันนี้ต้องเป็นหนึ่งในคลิปที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าให้กับทุกคนแบบมากๆเลยถ้าดูจนจบนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบเทรดกันนะครับผมว่าระบบเทรดเนี่ยจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงแก่นแล้วก็มาทำความเข้าใจว่าระบบเทรดเนี่ยมันมีกี่ประเภทแล้วก็มันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะครับวันนี้เราจะมา deep talk กันเรื่องนี้ยาวๆเลยนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหานี้กันเลยนะครับก่อนไปเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เจหน่อยนะครับโอเค เนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนะครับว่า ระบบเทรดไม่ดีนะครับหรือว่าเราเนี่ย ไม่เข้าใจ ทำไมจึงมาพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเทรดระบบเทรดไปสักพักหนึ่งแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบเทรดที่ผ่านการ backtest มาก็ดี หรือว่าระบบเทรดที่เป็นลักษณะของการใช้ judgment ก็ดีเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราเทรดไปสักพักหนึ่งปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยระบบเทรดนี้ทำไม มันไม่ work เลยอ่ะในช่วงนี้แบบเมื่อก่อนมันใช้ดีทำไมตอนนี้มันใช้ไม่ได้มันจะเกิดคำถามแบบ blah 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 เข้ามาในหัวเราเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกให้ฟังว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ดีหรือว่าเราเองต่างหากที่ไม่เข้าใจว่าระบบเทรดพวกนี้มันคืออะไรนะครับแล้วก็สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นในในส่วนที่เป็นตัวระบบเทรดเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามารู้กัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเรามาพูดก่อนว่าระบบเทรดเนี่ยมันมีกี่แบบเนาะนะครับส่วนตัวเจเองเนี่ยส่วนตัวเจเองนะ ระบบเทรดเนี่ยมันจะมีอยู่สามแบบด้วยกันใหญ่ๆครับมันจะมี judgment นะครับมี system trade แล้วก็มีในส่วนที่เป็นตัว strategy เนาะก็คือเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์ judgment คืออะไรนะครับ judgment ก็อย่างที่บอกตามชื่อเลยครับมันก็คือการใช้วิจารณญาณในการเข้าเทรด ถ้าเราดูตามโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับหรือว่าดูตามพวกอ่า YouTube Facebook TikTok อะไรพวกนี้เราจะเห็นว่าบางทีจะมีโค้ชมีกูรูหรือว่ามีคนที่มาสอนเรื่องเกี่ยวกับการเทรดพวกกราฟเปล่าการเทรดพวกแนวรับแนวต้าน demand supply พวกนี้นะครับ บางครั้งที่เราดูจากโค้ชหรือจากกูรูเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพที่ เหมือนกับที่เขาเห็นแหละแต่พอเราเอามาเทรดเองบางครั้งเนี่ยนะครับมันทำให้เราตัดสินใจได้ไม่ดีเท่าที่ควรบางทีโค้ชบอกว่าเฮ้ยแนวรับตรงนี้มันเป็นแนวรับที่แข็ง เราก็ไม่รู้แล้วเฮ้ยมันดูยังไงว่ามันแข็งวะ หรือบางทีบอกว่าเฮ้ยแนวรับนี้เป็นแนวรับที่อ่อนเราจะรู้ดูยังไงมันอ่อนวะ อันนี้มันคือลักษณะของการเทรดแบบ judgment ครับก็คือ การนำวิจารณญาณส่วนบุคคลเนี่ยเข้ามาเป็น ส่วนประกอบนำในส่วนที่เป็นตัว ประสบการณ์นะครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบเนาะนะครับนี่คือแบบแรกเนาะนะครับซึ่งแบบนี้ข้อเสียของมันเลยเนี่ยมันก็จะ จริงๆข้อดีของมันคือมันง่ายฮะทุกคนเราไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องไป test ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปคำนวณอะไรมันยุ่งยากเราแค่ไปเรียนเทคนิคมาแล้วก็มาฝึกเทรด แต่ว่าข้อเสียของมันเลยคือบางทีมันจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยเราเข้าเทรดตรงนี้ได้ไหมนะครับเราปิดกำไรตรงนี้ดีหรือเปล่าเราจะขาดทุนไหม ซึ่งสิ่งพวกนี้มันจะส่งผลทำให้เราไม่ได้ค่อยมีความมั่นใจนะนะครับอันนี้ก็คือในส่วนที่เป็นตัว judgment แต่ถ้าคนที่เขาชำนาญเขามีประสบการณ์มากๆเนี่ยนะครับคนที่เทรดแบบ judgment เนี่ยคือเขาจะเป็นแบบ professional ไปเลยคือเขาจะเก่งแบบเก่งไปเลยอ่ะแต่ว่า judgment เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่ามันส่งต่อได้ยากมากๆเพราะว่าในเมื่อนาย A กับนาย B มีการมองกราฟไม่เหมือนกันมีประสบการณ์ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น คนที่เป็นนาย A จะส่งต่อให้นาย B มันยากมากทุกคนเหมือนกับเราทำ เหมือนกับเจเล่นบาสเก่งแล้วเจไปบอกว่าเอ้ยเนี่ยเล่นอย่างนี้สิถึงจะเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกคนนึงแบบไม่รู้อ่ะต้องเล่นยังไงอ่ะมันก็ไม่มีทางที่จะเก่งได้ถูกไหม นะฮะ กับแบบที่สองแบบที่สองเนี่ยอันนี้เราก็จะเห็นได้บ่อยนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเทรดในเชิง System System หมายถึงว่าอย่างเจเนี่ยเจก็มีในส่วนที่เป็นตัว e-book ที่เป็นระบบเทรดเนาะนะครับ Volatility Breakout Cash Flow Strategy แล้วก็ เอ็กซ์ เอ ยู Trading Strategy นะครับเป็น e-book ที่เจใช้เทรดเองอะนะนะครับก็เป็น System Trade System Trade หมายถึงว่าเราจะมีจุดเข้าเนี่ยตามระบบเลย มีผิดทางก็ผิดทางตามแผนนะเราจะรู้ว่าจุดนี้ควรเข้าจุดนี้ควร cut loss จุดนี้ควร ที พี ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมองกราฟเหมือนกัน ต่างจากแบบแรกนะแบบแรกเราจะมองกราฟไม่เหมือนกันแต่แบบที่สองคือมองกราฟเหมือนกันมีสถิติรองรับ ซึ่งสองซึ่งพวกนี้นะครับมันจะส่งผลต่อเราก็คือทำให้เรามีความมั่นใจนั่นเองเนาะเราจะมี กฎเลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้องทำอะไร buy ตรงไหน sell ตรงไหน เอส แอล ตรงไหน ที พี ตรงไหน ร้อยคนมองทุกคนมองเหมือนกันซึ่งมันจะต่างจาก judgment นะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้เห็นได้แบบทั่วๆไปนะ สุดท้ายตรงนี้มันไม่ค่อยมีใครสอนแล้วก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ strategy strategy เนี่ยมันไม่ใช่ระบบเทรดละระบบเทรดก็คือมันถูกเซตออกมาว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมแต่ strategy เนี่ยมันจะรวมแท็กติกบางอย่างเนี่ยเข้ามาเสริมระบบเทรดเพื่อให้มันมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปพาไปดูว่าทำไมเราถึงต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ strategy นะครับ คือยกตัวอย่างแล้วกันถ้าเป็นระบบเทรดไม่ว่าจะเป็น system หรือ judgment เนี่ยเมื่อราคาลงมาที่แนวรับปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็น judgment ก็อาจจะแบบ buy ดีหรือไม่ buy ดีถูกไหมแต่ถ้าเป็น system ก็คือถ้าราคาลงมาที่แนวรับปุ๊บแล้วระบบถูกออกแบบมาเพื่ออย่างนี้ เราก็ buy ไปเลยถูกไหมฮะ แต่พอ strategy เนี่ยจะไม่ใช่อย่างนั้น บอกแบบนี้ก่อนครับเวลาจะสอนในส่วนที่เป็น private เนี่ยจะจะสอนเรื่องเกี่ยวกับ strategy เป็นหลัก strategy หมายถึงว่า จะจะสอนให้คนที่เข้ามาเทรดหรือว่านักเรียนของเจเองเนี่ยนะครับคิดคิดการเทรดในเชิงกลยุทธ์กลยุทธ์หมายถึงอะไร สมมุติว่าราคาลงมาที่แนวรับ จะจะให้ตั้งคำถามแล้วว่า ตรงนี้ buy เราควร buy เท่าไหร่ ถ้าราคาไม่ขึ้น เราควรทำยังไง ถ้าราคาถ้าเรา buy ไปแล้ว ราคาวิ่งขึ้นมาถึงจุดกลับตัวเป็นแนวต้าน แต่ยังไม่ถึงจุด ที พี ของเรา เราควรทำยังไง ถ้าเราไม่มั่นใจสมมติว่าตรงนี้คือจุดที่เราจะต้อง buy แล้ว แต่เราไม่มั่นใจว่าราคาจะขึ้นจะลง เราควรออกออเดอร์แบบไหน ถ้าพอร์ตเราดอดาว เราควรจัดการยังไง ถ้าราคาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ เราควรมีการ rebalance entry ไหม เราสามารถประเมินความเสี่ยงได้ไหม ทุกคนเห็นไหม พอไป strategy ปุ๊บ มันจะเกิดคำถามระหว่างทางทุกๆที่ราคาเนี่ยมีการ move ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเสมอ นี่คือสิ่งที่ strategy แตกต่างจากในส่วนที่เป็น system เจพูดตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆคนที่ใช้ system trade คือคนที่เหมือนกับซื้อหุ้น แล้วก็ถือหุ้นไปเรื่อยๆ เลือกหุ้นพื้นฐานดีตามคอนเซปต์เลยแล้วก็ถือหุ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าคนที่ทำเทรดอ่าพวก strategy เนี่ยพวกกลยุทธ์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพวกปู่วอร์เรนบัฟเฟตหรือว่าคนที่เขาซื้อหุ้น แต่เขาใช้ option เขาใช้ option ในการมาช่วย เขาใช้ ที เอฟ เอ ก็คือมันจะมีกลยุทธ์อื่น ๆ อีกมากมายที่ทำให้เขาได้เปรียบในการเทรด หลาย ๆ คนเนี่ยเวลาเทรดปุ๊บใช่ไหมฮะ ถ้าแบบแรกเลยนะ แบบแรกเลยคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเอาอย่างน้อยๆให้พูดให้ฟังนะ การเทรด system อ่ะ มันอาจจะไม่ดีเท่ากับ trading strategy นะ แต่มันดีกว่า judgment แน่นอนนะ เพราะว่าเราตรวจสอบวัดผลได้ แต่ว่า สองอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น judgment หรือว่า system ที่มันเหมือนกันเนี่ยคือ ถ้าเราเปิด order buy เนี่ย การที่ราคาขึ้น เราจะได้เปรียบ แต่ถ้าราคาลงเราจะเสียเปรียบถูกไหม แต่พอเป็น trading strategy เนี่ยมันจะไม่ใช่ทุกคน เวลาขึ้นเวลาจะสอน private ก็แล้วแต่จะสอนว่าเวลาขึ้นเราได้อะไร แล้วเวลาลงเราได้อะไร คือปกติเวลาถ้าเป็นคนทั่วไปเทรดก็จะบอกว่าขึ้นได้อะไรลงเสียอะไรใช่ไหมหรือว่าลงได้อะไรขึ้นเสียอะไรใช่ไหมแต่ของเจไม่ใช่ ขึ้นขึ้นได้อะไร ลงลงได้อะไร เจจะฝึกให้ตั้งคำถามแล้วเราจะไปออกแบบกลยุทธ์เพื่อให้มันสามารถจะรับมือได้ทุก direction ของตลาดนะครับอ่ะอันนี้ก็คือประเภทหลักๆของการเทรดเนาะมีอยู่ทั้งหมดก็คือ สาม ประเภทด้วยกันมี judgment ที่ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการเทรดมีอ่า trading system ก็คือระบบเทรดนั่นเองเนาะอันนี้เจมีในส่วนที่เป็นตัว e-book ให้ด้วยนะครับ ทุกคนถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มานะเป็น e-book อ่า Volatility Breakout Cash Flow Strategy แล้วก็อ่า เอ็กซ์ เอ ยู Trading Strategy นะครับเป็นระบบเทรดที่มีจุดเข้าจุดออกทุกอย่างเหมือนกันเนาะเดี๋ยวแอดไลน์มาได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ strategy นั่นเองนะครับ trading strategy นั่นเองก็คือการสร้างกลยุทธ์การเทรดนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าปัญหาของคนที่เทรดด้วยระบบเทรดส่วนใหญ่จะต้องเจอคืออะไร ระบบเทรดเนี้ยไม่ว่าจะเป็น judgment หรือว่าเป็นลักษณะของ trading system นะครับ เป็นระบบเทรดที่ใช้ดุลยพินิจหรือว่าใช้ การใช้ stat เนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะต้องเจอเหมือนกันเลยเนี่ยมันจะมีอยู่สี่อย่างที่ต้องเจอ หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ consecutive loss หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับ consecutive loss แล้วนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการขาดทุนติดต่อกันนะครับ เจทำ stat เล่นๆทุกคนเชื่อไหมว่าถ้าเรามี win rate average อยู่สักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีโอกาสจะเจอ consecutive loss ติดต่อกันสิบครั้งอ่ะสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันมีโอกาสจะเจอแน่นอนทุกคน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องเจอเลยปัญหาของคนที่เทรดด้วยระบบเทรดเลยเนี่ยบางทีเนี่ยเทรดมาสามครั้ง เจอขาดทุนติดต่อกันสี่ครั้งคิดว่าระบบเทรดนั้นไม่ดีแล้ว ทั้งๆที่ว่าระบบเทรดเนี้ยนะครับมันมีโอกาสจะให้เราได้กำไรนะในระยะยาวนะแต่บางทีเราหนีไปก่อนเนาะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ consecutive loss เนาะนะครับจากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะเจอ consecutive loss ติดต่อกันเนี่ยทั้งหมดก็คือสิบครั้งใช่ไหมฮะแล้วก็จะเจอ win เนาะถ้าเรามี อาร์ อาร์ ที่มากกว่าเนี่ย แน่นอนครับใน long run เนี่ยมันมันกำไรอยู่แล้ว อันนี้ก็คือปัญหาที่หนึ่งของคนที่ต้องที่เทรดระบบเทรดจะต้องเจอนะ แต่ว่า มันจะไม่จบแค่นั้นสิครับ เวลาเทรด consecutive loss หลายคนคิดว่า consecutive loss คือ drawdown ซึ่งจริงๆไม่ใช่ consecutive loss เนี่ยคือการขาดทุนติดต่อกัน แต่ drawdown เนี่ยไม่ใช่ drawdown หมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอการขาดทุนติดต่อกันสิบครั้งหรือสิบเอ็ดครั้งหรือสิบสองครั้งตามที่เราไปทำ research มาหรอกแต่ว่ามันเป็นปัญหาก็คือเราขาดทุนแล้วบางทีมันมี win มาคั่น แล้วมันก็เจอ loss หนักๆแล้วก็มี win มาคั่นแล้วก็เจอ loss หนักๆจากภาพเนี่ยข้อที่สองเนี่ยเราจะเห็นว่าเราเจอ win เราเจอ loss ติดต่อกันห้าครั้ง มี win มาคั่นหนึ่งครั้งแสดงว่าเราไม่ใช่ consecutive loss แล้วถูกไหมแล้วก็มาเจอ loss ติดต่อกันอีกหกครั้งมี win มาคั่นอีกหนึ่งครั้งเห็นไหมแล้วก็มาเจอ loss สาม win หนึ่ง loss หนึ่งเท่ากับเทรดเนี้ยเจอลบหก แต่แบบแรกเนี่ยเจอ loss ติดต่อกันเลยสิบครั้งแล้วก็มี win มาเจออีกสี่ครั้งเห็นไหมฮะ drawdown กับ consecutive loss เนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะนะครับคนละเรื่องนะนะครับโอเค ต่อมา range drawdown อ่าจริงๆตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนพูดถึงหรอกต้องพูดอย่างนี้มันมาจากประสบการณ์ที่เจเทรดมาเองด้วยแหละแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ range drawdown เนี่ยมันเป็น stat พวก คนที่เขาเทรดพวก quantitative เนี่ยเขาทำกัน range drawdown เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็คือนะครับ ระยะเวลาที่พอร์ตไม่ได้กำไร อย่างเช่นจะยกตัวอย่างอย่างนี้นี่คือ เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบสองเราเทรดมาทั้งหมดสิบสองเดือนเนี่ยพอร์ตโตอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากความเสี่ยงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราจะเห็นว่า total รวมต่อปีเนี่ย มันเป็น profit อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะแต่เราจะเห็นเดี๋ยวดูอย่างนี้นะ เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนหนึ่งลบสิบเดือนสองบวกสามเดือนสามบวกสองเดือนสี่ลบหนึ่งเดือนห้าบวกห้า ถ้าเรามองแบบปกติเราก็จะบอกว่าเอ้ย มันก็กำไรทุกเดือนนี่ถูกไหมเฮ้ยมันก็กำไรนี่มันก็ไม่เห็นเป็นไรมันก็จะมีขาดทุนบ้างแต่สุดท้ายอันนี้มันก็กำไรกำไรขาดทุนบ้างกำไรกำไรกำไรเห็นกำไรติดต่อกันเลย แต่ทุกคนจะเห็นว่า เดือนที่หนึ่งเนี่ยเราขาดทุนสิบถูกไหมครับเดือนที่สองเนี่ยบวกสามแสดงว่ามัน cover loss หรือยัง มันยังไม่ cover loss ของเดือนที่หนึ่งถูกไหมเดือนที่หนึ่งลบสิบเดือนที่สองบวกสามแสดงว่าเรายังลบเจ็ดนะ แสดงว่าเรายัง แสดงว่าเรายังลบเจ็ดถูกไหม เดือนที่สาม บวกสองเราก็ยังลบห้า เดือนที่สี่ลบหนึ่ง อ่าแล้วก็ยังลบหก เดือนที่ห้าบวกห้าเราก็ยังลบหนึ่งเดือนที่หกบวกห้าอ่ะเรายังบวกสี่ เราจะเห็นว่าพอร์ตเราอะครับมันเริ่มจากกำไรจริงๆเนี่ยก็คือเดือนที่หก ตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาของอะไร ต่อให้ total เราต่อปีเนี่ยมันบวกก็จริง แต่ถ้าคนไม่ได้เตรียมใจรับมือกับ range drawdown ตรงนี้เราจะเห็นว่า range drawdown เนี่ยก็คือพอร์ตที่ไม่ได้กำไรเลยเนี่ยมีระยะเวลาอยู่ห้าเดือน ถ้าเราไม่ได้วางแผนเงินทุนสำรองแล้วเรามาคาดหวังเดือนต่อเดือนว่าเดือนนี้จะต้องได้กำไรทุกเดือนมากินข้าว มันไม่มีทางเป็นไปได้ครับในชีวิตจริงในการเทรดแบบระบบเทรดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเตรียมเงินทุนสำรองค่อนข้างจำเป็นเนาะอันนี้คือสิ่งนี้คือปัญหาหลักๆเนาะแล้วสามปัญหาหลักสุดท้ายครับมันจะส่งผลต่ออะไรทุกคน ต่อ mental นะครับต่อสภาวะจิตใจของเรานั่นเองนะครับนี่คือปัญหาของคนที่ระบบเทรดเทรดระบบเทรดจะต้องเจอนะครับคราวนี้เราจะแก้ปัญหาด้วยยังไงนะจะมีการแก้ปัญหาอยู่สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือเราก็ต้องกระจายระบบเทรดอย่างเช่น บางคนยึด บางคนเนี่ยเรายึดเทรดแค่ตรงนี้ สมมุติว่าบางคนมี system system A system เออ system C เนาะตรงนี้เนาะ แล้วก็ เทรดใช่ไหมฮะได้กำไรไปใช่ไหมได้กำไรไปได้กำไรไปแต่เราก็จะเห็นว่า System C เนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะมีช่วงที่มันเกิดอะไรทุกคน เห็นไหมดอดาวถูกไหมฮะ ดอดาวใช่ไหมไอ้ช่วงเนี้ย System C มันจะไม่ได้กำไร แต่บางคนเทรด System D สมมติตรงเนี้ยพอร์ตบวกเหมือนกันนะ เจ let's say นะว่าบวกบวกอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ แต่เราจะเห็นว่า System D เนี่ยจะมีช่วงที่มันดอดาวเห็นไหมทุกคน มีช่วงที่มันดอดาวเห็นไหมดอดาวเห็นไหมฮะอ่าดอดาวเห็นไหม คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องทำเลยคือเราต้องกระจายระบบเทรดครับเป็นทางลักษณะของ multi strategy อย่างอย่างตัว J อย่างเงี้ย J จะมีอยู่ทั้งหมดก็คือห้าระบบเทรดห้า strategy ด้วยกันอ่ะมีอยู่ห้า strategy มี volatility breakout เอ็กซ์ เอ U strategy swing trade พี ดี แล้วก็ลักษณะของการเทรดแบบ cash flow นะครับ พวกนี้มันก็จะมาเกื้อกูลกันทำให้อะไรทำให้ equity curve เป็นยังไง ช่วงที่ช่วงที่อ่าระบบ D เนี่ยมัน drop เห็นไหมฮะระบบ B เนี่ยเห็นไหมกำไรเห็นไหมหรือว่าระบบ B เนี่ย drop เห็นไหมฮะแล้วก็แต่ว่าระบบ C เป็นไงกำไรเห็นไหมมันก็จะเกื้อกูลกันทำให้สุดท้ายครับ equity curve ออกมาน่ะ main ของมันอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเส้นตรงนี้นั่นเองนะทำให้เรา gen เงินได้ทุกๆ ทุกๆเดือนนั่นเองนะครับนี่คือแบบแรกนะนะแบบแรก ต่อมาแบบที่สองเลยก็คือแบบการทำกลยุทธ์ครับเจ๊บอกแล้วว่าเราไม่ควรเทรดแบบ ท่องจำการทำกลยุทธ์เนี่ยมันจะช่วยส่งผลทำให้ return ของเราเนี่ยมัน gen ได้ทุก ๆ เดือน อย่างเช่น อย่างนี้คือหนึ่งในพอร์ตที่เจเทรดได้กับที่บ้านเนี่ยเอามาให้ทุกคนดู อย่างเดือน Feb เนี่ยอันนี้ตลาดดีหน่อยแล้วกันเนาะมันมีการใช้ tactic เข้าร่วมด้วยนะทำให้ได้บวกมามีให้สองเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะเห็นว่าสุดท้ายครับ ช่วงนี้ตลาด peak มันจะได้เยอะ แต่ว่าโดย average เนี่ยมันก็จะ drop ลงมาเข้าสู่ค่าเฉลี่ย อย่างเช่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะ average แต่ว่าทุกคนจะเห็นว่ามันได้กำไรในทุกๆ ทุกๆเดือนนั่นเองเนาะหรือแม้กระทั่งในส่วนที่เป็นตัว เอฟ ที เอ็ม โอ ที่เจถอนตังค์เราก็จะเห็นว่าเออมันได้กำไรแบบสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนที่เป็นตัวระบบเทรดที่เราต้องเข้าใจนะ บางครั้งเนี่ยเราไปเทรดปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยระบบเทรดมันไม่ดี มันใช้ไม่เห็น work เลย แล้วก็ต้องมาเข้าใจกันว่าข้อจำกัดของมันมันคืออะไร มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะดีแบบ perfect แบบที่เราคิดไว้ในหัวมันไม่ใช่ทุกคน ในการเทรดจะบอกเลยมันเป็นอะไรที่มันยากมากๆ มันไม่เหมือนกับงานประจำที่ทุกคนไปทำงานแล้วทุกคนได้เงินเดือนออกมา ถ้าทุกคนอยากทำอย่างนั้น ทุกคนต้องมีแผน มีการรับมือ มีกระบวนการ มี tactic มีเหมือนทุกคนทำธุรกิจอะทุกคนธุรกิจมันไม่ได้ง่าย ทุกคนก็รู้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องไปหาวิธีแก้ดูว่า เราเป็นแบบไหนอ่ะนี่จะบอกเราเป็นเทรดเดอร์แบบไหนระบบที่เราใช้อยู่เป็นแบบไหนเป็น judgment ไหมหรือเป็น system ถ้าใครอยากศึกษา system ก็เอาอีบุ๊กของเจไปศึกษาต่อได้นะครับหรือถ้าใครอยากจะแบบอยากจะ advanced strategy แล้วอันนี้ก็ต้องมาศึกษาแบบจริงๆจังแล้วเนาะเพราะว่า strategy เนี่ยนะครับมันไม่ใช่แบบเรียนแล้วมันจบอะทุกคนมันไม่ใช่แค่ว่าอ่าอ่านหนังสือสามสี่หน้า เรียนคอร์สเรียนแล้วมันจบมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะมันมันมัน deep กว่านั้นเยอะอะทุกคนนะครับ แล้วก็อ่าตรงนี้แหละก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยนะครับได้ return แบบสม่ำเสมอนั่นเองเนาะนะครับ เจหวังว่าเนี่ยตรงนี้เราจะไม่ได้ไปโทษระบบเทรดแล้วนะ ว่ามันไม่ดีนะทุกคนไม่ใช่เทรดผิดทาง ห้า ครั้ง หก ครั้ง เจ็ด ครั้งแล้วเราไปบอกว่าเฮ้ยระบบเทรดเนี่ยมันไม่ดี มันใช้ไม่ได้มันไม่ใช่ทุกคน ทุกคนต้องรู้ก่อนว่า อะไรคือสิ่งที่ระบบเทรดมันเป็น และข้อจำกัดมันคืออะไร เวลาเจสอน private เนี่ยเจสอนให้รู้จักข้อจำกัด หาข้อจำกัดมันให้เจอก่อน แล้วเราค่อยไปหาวิธีรับมือว่าเราจะรับมือข้อจำกัดนั้นยังไงทำใจรับมือหรือว่าหาอะไรในการรับมือ ถ้ามันเรารับไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปใช้มันไปใช้แบบอื่นที่มันดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะก็คราวนี้เมื่อกี้จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ System Trade นะถ้าใครอยากได้ System Trade ลองไปศึกษาเนี่ยนะครับก็มาดูในส่วนที่เป็นตัว e-book ของเจได้นะเจมี e-book ทั้งระบบเทรดนะครับที่เป็นอ่า Volatility Breakout นะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นตัวทองคำนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็จะมีแท็กติกที่เสริมก็คือส่วนที่เป็นตัว Cash Flow Strategy นะครับอ่าถ้าใครสนใจเนี่ยนะก็ add add ไลน์จะมาได้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอ่าคลาสนะครับในส่วนที่เป็นตัวหลักสูตร Trader หนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นเหมือนกับการปูพื้นฐานที่ไม่มีที่ไหนสอนแน่นอนจะบอกเลย ไม่มีที่ไหนสอนแน่นอนเนาะเป็นการปูพื้นฐานที่เป็นพื้นฐานจริง ๆ ไม่ใช่พื้นฐานแค่แนวรับแนวต้าน ไม่ใช่พื้นฐานแค่การคำนวณ money management นะทุกคนครับมันเป็นพื้นฐานแบบเจาะลึกอะนะครับตรงนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับก็ทักมาหาเจได้เนาะพื้นฐานนี่มีอะไรบ้าง ก็มี แนะนำเนื้อหาเนาะสำรวจตัวเองตั้งเป้าหมายในเส้นทางเทรดเดอร์ทรัพยากรที่สำคัญ บางทีทรัพยากรเนี่ยหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าทรัพยากรในการเทรดมีอะไรบ้างหลายๆคนคิดว่าแค่เงินอย่างเดียว ซึ่งมันไม่ใช่ นะครับแล้วก็มุมมองเนาะอ่ะตรงนี้จะจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ business model Canvas ด้วยนะครับเออ Canvas ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี trading system นะประเภทความเสี่ยง การบริหารพอร์ตการลงทุน risk management money management นะครับ drawdown management order management เนาะข้อมูลสำคัญที่เราควรจะต้องรู้เนาะการ simulator system นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นฐานที่ อยากจะแชร์ให้กับทุกคนได้ได้รู้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้มาได้เลยนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับผมโอเค อยากจะเสริมความรู้พัฒนาความรู้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เจก็มีรองรับนะครับสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะนะครับ จะ advance กว่าในส่วนที่เป็นตัวสิ่งที่เจสอนใน YouTube มากๆนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเปิดโลกเกี่ยวกับระบบเทรดให้กับทุกคนได้นะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ